มีนาเป็นเซลล์สาวจากบริษัทยาชั้นนำแห่งหนึ่ง เธอได้รับมอบหมายให้ออกไปเสนอขายยาตัวใหม่ในต่างจังหวัด เส้นทางของเธอครั้งนี้พาไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลผู้คน การเดินทางนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญ เพราะยาตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บริษัทหวังว่าจะได้รับการตอบรับจากโรงพยาบาลในพื้นที่ชนบท ในเช้าวันนั้น มีนาออกจากตัวเมืองที่คุ้นเคยไปยังชนบทห่างไกลที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยทุ่งนาสีเขียวขจีที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ถนนสองข้างทางที่เธอขับผ่านนั้น เป็นถนนเล็กๆที่ลัดเลาะไปตามทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีบ้านไม้เก่าๆตั้งกระจายอยู่ท่ามกลางไร่นาและต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น ตลอดทางมีนามองเห็นชาวบ้านที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ผู้เฒ่าผู้แก่เดินถือไม้เท้าไปตามท้องถนน ขณะที่เด็กๆวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆทุ่งนา ท้องฟ้าในยามเช้าสดใสและเปิดโล่ง แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาทำให้บรรยากาศดูสงบและสดชื่น มีนารู้สึกผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติที่แตกต่างจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ เธอขับรถไปตามถนนที่คดเคี้ยวไปเรื่อยๆ จนเริ่มเข้าสู่เขตป่าที่มีต้นไม้หนาทึบ และความมืดเริ่มเข้ามาแทนที่แสงแดด เมื่อเมฆดำทะมึนปรากฏบนฟ้า งานของมีนาวันนี้คือการเดินทางมาเสนอขายยาที่คลินิกเล็กๆ ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ การขายยาตามต่างจังหวัดแบบนี้มักจะท้าทาย เพราะเธอต้องเจอกับลูกค้าที่ไม่คุ้นเคย และบางครั้งก็เป็นสถานที่ที่เธอไม่เคยไปมาก่อน ความรับผิดชอบที่หนักหนานั้นทำให้เธอต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกครั้ง ไม่เพียงแต่ต้องขายยาให้ได้เท่านั้น แต่ยังต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าด้วย แม้การเดินทางจะเหน็ดเหนื่อย แต่มีนาก็รู้สึกว่าเธอได้รับความสุขจากการได้เห็นโลกที่แตกต่างออกไป เธอรู้สึกถึงความสงบสุขของชนบทที่ไม่มีความเร่งรีบและความเครียดของชีวิตในเมืองใหญ่ ทุกครั้งที่เธอแวะพักระหว่างทาง เธอจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้านที่เป็นมิตร มีนารู้สึกว่าการเดินทางมาครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจดจำในการทำงานของเธอ แม้ว่าจะมีความยากลำบากรออยู่ข้างหน้าก็ตาม ในวันแรกของการเดินทาง ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น มีนาได้นัดหมายกับโรงพยาบาลท้องถิ่นหลายแห่ง แต่โชคไม่ดีที่ขณะเดินทางกลับจากประชุมครั้งสุดท้าย ยานพาหนะของเธอเกิดเสียกลางทางท่ามกลางทุ่งนากว้างและทางหลวงที่มืดมิด มีนาพยายามใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณกลับอ่อนมากจนไม่สามารถติดต่อใครได้ เธอตัดสินใจเดินออกไปหาความช่วยเหลือจากหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งเป็นสถานที่เดียวที่ยังคงมีแสงไฟส่องสว่างอยู่ เมื่อเดินเข้ามาถึงหมู่บ้าน มีนาได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่ง ที่แนะนำให้เธอพักที่โรงแรมเก่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เนื่องจากการหาช่างมาซ่อมรถในเวลานี้เป็นไปไม่ได้ ชาวบ้านบอกกับมีนาว่า โรงแรมนี้เคยมีชื่อเสียงในอดีต แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นที่พักที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปพัก เพราะอยู่ไกลจากเส้นทางหลัก ไม่มีทางเลือกอื่น มีนาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังโรงแรมที่ว่ามา โดยคิดว่าคืนนี้คงเป็นแค่คืนหนึ่งที่เธอต้องอดทนจนถึงเช้าเท่านั้น ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ลานจอดรถที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก เธอรู้สึกถึงความวังเวงที่แผ่กระจายออกมาจากอาคารสูงใหญ่ ซึ่งเคยงดงาม แต่บัดนี้ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา กำแพงที่เคยทาสีขาว บัดนี้เปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น และมีคราบสนิมเกาะอยู่ตามขอบหน้าต่าง สายลมยามค่ำคืนที่พัดผ่านทำให้เธอได้ยินเสียงกระจกหน้าต่างเก่า ที่โยกเยกเบาๆ เหมือนจะพร้อมหลุดออกได้ทุกเมื่อ เมื่อมีนาก้าวเท้าเข้าสู่ภายในโรงแรม ประตูไม้บานใหญ่ที่ส่งเสียงลั่นอันแหบแห้ง จากบานพับที่ไม่เคยได้รับการซ่อมแซมมานานก็ปิดลงอย่างช้าๆ เสียงนั้นดังก้องกังวานไปทั่วล็อบบี้ทำให้เธอขนลุกซู่ ใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล มีเพียงแสงไฟสลัวจากโคมระย้าที่ห้อยลงมาจากเพดานสูง โคมที่สั่นไหวเบาๆ เมื่อสายลมพัดผ่านทำให้แสงสว่างนั้นดูเหมือนกำลังจะดับลงในทุกขณะ เฟอร์นิเจอร์ที่เคยหรูหราและงดงาม ถูกคลุมด้วยฝุ่นหนา เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนที่ไม่ทราบที่มา เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในความเงียบงัน ราวกับว่าเป็นสิ่งเดียวที่ยังมีชีวิตในสถานที่นี้ เมื่อเธอไปถึงเคาน์เตอร์ต้อนรับที่ตั้งอยู่กลางล็อบบี้ พนักงานชายแก่ที่มีใบหน้าเหนื่อยล้า และดวงตาที่เหมือนไม่มีชีวิตชีวา ยิ้มให้เธออย่างจืดชืด รอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนเขากำลังปิดบังบางสิ่งอยู่ เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพียงแต่ยื่นกุญแจห้องให้ และบอกทางไปยังห้องพัก เสียงของเขาเย็นชาจนรู้สึกถึงความห่างเหิน เมื่อมีนามาถึงห้องพักที่อยู่ในชั้นบนของโรงแรมเธอเปิดประตูห้องที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนาด้วยกุญแจโลหะเก่าๆ เมื่อบานประตูเปิดออก กลิ่นอับชื้นและเก่าที่ผสมผสานกับกลิ่นของไม้เน่าเปื่อย ก็พุ่งเข้ามากระแทกจมูก สภาพห้องพักทำให้เธอหยุดชะงัก ภายในห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ดูเก่าและทรุดโทรมผ้าม่านหนาสีหม่นที่ปกคลุมหน้าต่าง มีคราบเหลืองและมีรอยฉีกขาดที่ปลาย บนเตียงมีผ้าห่มสีเทาที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบดำๆ พื้นไม้กระดานส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกครั้งที่มีนาเดินผ่าน ผนังห้องที่เคยทาสีครีม บัดนี้มีรอยแตกร้าวและคราบน้ำที่ซึมออกมาจากมุมห้อง มีภาพวาดเก่าแก่หนึ่งภาพแขวนอยู่บนผนัง เป็นภาพทิวทัศน์ที่น่าจะเคยสวยงาม แต่บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนา และภาพนั้นดูซีดเซียวเหมือนจะลบเลือนหายไป ห้องน้ำที่อยู่ถัดไปไม่ไกล เป็นเหมือนฝันร้าย พื้นกระเบื้องแตกหักและหลุดร่วงเป็นแผ่นๆ อ่างล้างหน้ามีคราบสนิมน้ำที่เกาะติด และน้ำจากก๊อกก็ไหลออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้ม เสียงหยดน้ำจากก๊อกที่รั่วอยู่ตลอดเวลา สร้างความรู้สึกกดดัน จนมีนารู้สึกว่าห้องนี้เต็มไปด้วยความวังเวงอย่างบอกไม่ถูก แสงไฟจากโคมเล็กๆ ข้างเตียงที่สั่นไหวอย่างอ่อนแรงทำให้เงาที่ทอดลงบนผนัง ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปมา บางครั้งเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งหรือบางคนกำลังมองเธอจากมุมห้องที่มืดมิด มีนาพยายามปิดหน้าต่าง แต่ทว่าลมเย็นที่พัดเข้ามาจากรอยรั่วที่ขอบหน้าต่าง ก็ยังคงทำให้เธอรู้สึกหนาวเหน็บ เธอพยายามจะนอนพักผ่อน แต่เสียงกระซิบที่เหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในห้องนั้นทำให้เธอไม่สามารถหลับลงได้ ความมืดมิดภายในห้องทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูพร่ามัวและน่ากลัว เสียงลมที่พัดผ่านนอกหน้าต่างทำให้มีนาได้ยินเสียงหวีดหวิวเหมือนกับเสียงร้องไห้ของวิญญาณ เงาที่เคลื่อนไหวบนผนัง ดูเหมือนจะกลายเป็นรูปของสิ่งมีชีวิตที่เฝ้าจับตาดูเธอ ความรู้สึกอึดอัดและกดดัน ค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกวินาที จนมีนารู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนกินโดยความมืดมิดนี้ ในความเงียบสงัดของห้อง เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ดังมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ได้เป็นภาษาที่เธอเข้าใจ แต่เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังและความทุกข์ทรมาน มีนารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ราวกับเธอกำลังถูกล้อมรอบด้วยวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เมื่อมีนาเริ่มพยายามพักผ่อนในห้อง เธอรู้สึกได้ว่ามีความไม่ปกติตั้งแต่เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เหมือนจะมาจากใต้เตียง เธอคิดว่าเป็นแค่เสียงลม แต่กลับรู้สึกว่าเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงครางอันแผ่วเบาของใครบางคนที่กำลังทุกข์ทรมาน เมื่อพยายามจะหลับตาเพื่อพักผ่อน เธอรู้สึกเหมือนเตียงที่เธอนอนนั้น เย็นเยียบผิดปกติ เหมือนกำลังถูกความหนาวเย็นจากข้างใต้แผ่ซ่านขึ้นมา ในช่วงกลางคืน เสียงแปลกๆ เริ่มมีมากขึ้นจากทุกทิศทาง เธอเห็นเงารางคล้ายคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีอะไร สิ่งนี้ทำให้เธอหวาดกลัว และพยายามคิดว่าเป็นเพียงความคิดมากเกินไป แต่เมื่อเธอกลับไปนอนอีกครั้ง เธอรู้สึกได้ถึงน้ำหนักบางอย่างที่กดลงบนเตียง เหมือนมีคนอีกคนนึงนอนอยู่ข้างๆเธอ แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากเธอเอง เสียงลมหายใจอันแผ่วเบาของบางสิ่งที่มองไม่เห็น เริ่มใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีราวกับมันอยู่ใต้เตียงของเธอ ตอนนี้ความกลัวเริ่มเกินขีดสุด เธอเริ่มได้ยินเสียงข่วนและเคาะเบาๆใต้เตียง มีนาตัดสินใจที่จะตรวจสอบด้วยความสั่นสะท้าน เธอค่อยๆ ยื่นมือไปหยิบไฟฉายส่องลงไปใต้เตียง และนั่นคือจุดที่เธอเห็น ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ตายแล้ว ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองมาที่เธอ ร่างนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับพยายามคลานออกมาจากใต้เตียง มีนากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และพยายามหนีออกจากห้อง แต่ประตูห้องกลับล็อกอย่างหนาแน่น เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อเปิดประตู แต่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเธอหันกลับมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ใต้เตียง ผีหญิงสาวนั้นก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม เลือดสดๆไหลออกมาจากปากและดวงตาของมัน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง มีนารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบของผีที่สัมผัสบนคอของเธอ พร้อมกับเสียงกระซิบอันเย็นเชียบว่า ช่วยด้วย เอาฉันออกไปจากที่นี่ เธอหมดสติลงในที่สุด จบคืนที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญที่เธอไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิต